สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายหวีพามาเที่ยวเมืองใกล้ๆรอบๆบ้านที่ยายหวีดูอยู่จ้า มื้อนี้อากาศดี มีแดด อากาศเย็นๆกำลังสบายๆจ้า มาเที่ยว ทะเล รอบเมือง เมืองนี้สิเป็น บ้านเมืองที่ สงวนธรรมชาติให้คนมาออกกำลังกายย่างพักผ่อน ให้ร่างกายแข็งแรง คนแถวนี้สิมักออกมาย่างรอบๆทะเลแล้วก็พอมันสดชื่นก็สิบำรุง หัวใจเฮ็ดให้ วัย50บวก จั่งยายหวีนี่ล่ะเนาะจ้ะที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ออกมาย่างสูดอากาศจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกมื้อให้พี่ๆน้องๆออกกำลังกายกันเด้อจ้าเด้อรักษาสุขภาพ ไปจ้าไปย่างออกกำลังกายนำกันจ้า